สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะพามาซ่อมพัดลมนะครับ เอ่อตัวนี้ที่เสีย อาการเสียก็คือ ไม่หมุนนะครับ ไฟไม่เข้า อาการเดี๋ยวจะให้ดูครับให้ดูแกนก่อนแกนลื่นดีนะครับตัวนี้ เนี่ย ถ้าหมุนได้แล้ว มันลื่นอย่างเงี้ยแสดงว่าแกนไม่ฝืดนะครับแกนใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับลองเสียบให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กดูเลย กดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ไม่หมุนเลยนะครับ นิ่ง สังเกตดูเสียงไม่มีนะครับ มีรถเสียงดังหน่อยขออภัยด้วยครับ พยายามอย่ามาจับจับตรงมอเตอร์นะครับ ตรงนี้จะ กลัวจะดูดได้นะครับ ไม่มีเสียงอืดอาดอะไรเลยนะครับ อาการนี้สันนิษฐานได้ครับว่า ฟิวส์พัดลมขาด เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าจะขาดจริงไหม จะมีน็อตสี่ตัวนะครับ น็อตสี่ตัวนี้จะเท่ากันนะครับ ดูกันไปยาวๆเลยนะครับจะได้เข้าใจ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เอาทิ้งไว้สักตัวหนึ่งก่อนก็ได้ เดี๋ยว ถอดตัว เฟืองสายออกก่อนนะครับชุดกระปุกเฟืองสายข้างหลัง นี่ ซ่อมแบบบ้านๆนะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะ มีไขควงแล้วก็ มีตัวไขควงเช็คไฟอันหนึ่ง ไขควง แฉกอันหนึ่งแค่นั้นเอง ถอดตัวกระปุกสายข้างหลังออกด้วยนะครับนี่ มาแล้ว ถอดแกนแกนสายข้างข้างล่างออกด้วยตัวนึง ชึบ อ่า ออกมาแล้วครับ ทีนี้ก็จะ ถอดน็อต ชุดมอเตอร์ นี่ จับมอเตอร์ไว้ดีๆนะครับ ถอดตัวข้างหลังออกมา แล้วถอดชุดขดลวด เดี๋ยวดึงสายตัวนี้มาจากข้างล่างเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้ดึงขดลวดออกมา ได้ไกลๆหน่อย ลอดสายรัดเข้าไปครับ ระวังตรงขดลวดนิดนึงนะครับ กลัวสายจะขาด อันนี้ อันนี้เอาลอดไปก่อน ชึบมาอย่างนี้ นี่นะครับ ประคองชุดขดลวดออกมาครับ นี่ นี่ อ๋อ ฟิวส์ตัวนี้ มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นน่าจะเป็นฟิวส์ตัวใหม่ บัดกรีมาใหม่ เดี๋ยวลองดูครับว่าฟิวส์จะขาดจริงไหม นี่ ให้เพื่อนๆต่อเอ่อ แคปไว้เหมือนเดิมด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าจะให้ดีก็พันเทปดำไว้หน่อยก็ได้ พันเทปดำไว้หน่อย กันไว้
ไม่เธอ เอา ไม่ใช่
กลัวช็อตกลัวช็อต นี่ เดี๋ยวจะ
លើនេះលើនេះមកមិនតែក្លាក់ធំលើមើលក្រោយឥឡូវមកមុនអីមិនឃើញ
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพามาเช็คนะครับว่าฟิวส์ขาดจริงไหม เพื่อนๆกดเบอร์หนึ่งไว้ก่อนก็ได้ครับพัดลมกดเบอร์หนึ่งไว้ พยายามอย่าเอามือมาสัมผัสแถวนี้นะครับอย่ามาจับโดนตัวขดลวดนะครับ เอาให้เพื่อนเสียบปลั๊ก ปึ๊บ ให้มาเตะที่ขาฟิวส์ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ ถ้าไฟไม่มาฝั่งนี้ให้เพื่อนๆสลับปลั๊กนะครับอันตัวนี้ผมเสียบแล้วพยายามอย่าเอามือมาจับนี่นะครับ กลัวจะมีไฟนะครับ นี่ผมเตะขาขาฟิวส์ข้างนี้นะครับ มีไฟนะครับเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับ ที่ตัวไขควงเนี่ยแดงโล่เลย แล้วผมมาเตะอีกข้างหนึ่งนะครับ ขาออก ปุ๊บ เนี่ยไฟไม่เข้าเลยครับไฟไม่มาไฟไม่ผ่านนั่นเองนะครับแสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ขาด แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับโดยอีกรอบหนึ่ง เตะปุ๊บ เนี่ย ไฟแดงเลยครับ ข้างหนึ่งปุ๊บ ไฟไม่ออกนั่นเอง ฟิวส์นี้ขาดนะครับ เอาเพิ่มผมจะให้ดูนะครับปลั๊กตัวนี้ถ้าเพื่อนๆกลับข้างนะครับกลับข้างปุ๊บ อย่างนี้แล้วก็เสียบเรามาเช็คที่ฟิวส์ดูครับ มันจะไม่มีไฟนะครับ มันจะมีอีกข้างหนึ่ง มันจะมีขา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 ออกที่เมื่อกี้มันจะมีไฟแต่ฟิวส์ที่จริงแล้วนะครับมันต้องมีไฟทั้งสองข้างนะครับฟิวส์นี้ ถึงไฟจะผ่านได้นะครับอ่าแสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดนั่นเอง ให้เพื่อนไปหาฟิวส์มาใส่นะครับอ่ะก่อนที่จะจับตัวฟิวส์นะครับให้ถอดปลั๊กนะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับ โอเค ก็จะถอดเจ้าฟิวส์ตัวนี้ออกมาเลย พัดลมตัวนี้เขาซ่อมมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนี่ โอเค เดี๋ยวหาฟิวส์ก่อนนะครับ เอา stop ไว้ก่อนกันเลย นี่ฟิวส์ตัวใหม่ครับ ผมก็จะบัดกรีไปนะครับ ตรงที่เดิมนี่แหละครับ ขาที่เราตัดออกเมื่อกี้นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ขานี้กับขานี้นะครับ ก็จะตัดให้สั้นหน่อยนะครับ เนี่ยตัดประมาณเนี้ย ไม่ให้มันยาวไป ถ้าเราไม่ตัดก็ยาวนะครับ ตัดให้สั้นอยู่ประมาณของเดิมมันนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมบัดกรีก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนประกอบแล้วกันเนาะว่าใช้ได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมบัดกรีฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมจะมา test ให้ดูว่า ไฟมันจะผ่านขาทั้งสองข้างไหมครับ โอเค เพื่อนๆระวังนะครับ อย่าไปพยายามไปจับตรง ขดลวดนะครับ ผมจะเสียบให้ดูนะครับ ทีนี้มาเช็คฟิวส์กัน เออสักครู่นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมปลั๊กผมหลวมนะครับอ่ะ นี่ผมเสียบใหม่แล้วนะครับปลั๊ก เสียบดีแล้วเอามาวัดดูฟิวส์กันนะครับ เตะไว้ที่ขาหนึ่งนี่นะครับ สังเกตดูที่เช็คแรมผมนะครับไขควงเช็คไฟนะครับเนี่ย แดงโล่เนี่ยนะครับขาสองเตะไปนี่ แดงเหมือนกันนะครับนะขาสองเนี่ยนะครับ ขาหนึ่ง โอเค อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ไฟต้องผ่านทั้งสองขาอย่างนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้ อ๋อ สำหรับพ่อบ้านนะครับคนที่ไม่มีมิเตอร์แต่คนมีมิเตอร์นะครับก็วัดง่ายนะครับวัดขาหนึ่งขาสองนี่ก็ มันจะได้ปลอดภัยนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ครับให้ท่านระวังนะครับอย่าอย่าไปจับโดยเด็ดขาดนะครับ ไฟอาจจะช็อตท่านได้นะครับ ถอดปลั๊ก โอเค ประกอบเลยครับ ท่านประกอบไปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กนะครับ โอเค ถอดมายังไงก็ใส่เหมือนเดิม นี่ ดึงสายตัวนี้เข้ามาคืนก่อน ถอดตัวแคปสตาร์ทออกก่อน นี่ ยัดไปรูเดิมครับ ระวังหน่อยนะครับระวังสายขดลวดจะขาด ใส่ไปรูนี้นะครับ ให้ท่านจำนะครับถอดมาตรงไหนใส่ไปตรงนั้นนะครับ นี่ โอเคประมาณนี้ ประคอง ตัวขดลวดให้ดีนะครับ นี่ ที่จริงจะถอดใบพัดก่อนจะง่ายนะครับในผมไม่ได้ถอดไม่เป็นไรใส่ไปงี้นะ ลองเอาฝาหลังมาใส่ดูนะครับ นี่ โอเค ใส่น็อตไปตัวหนึ่งก่อน โอเคครับ น็อตให้ใส่ทะแยงกันอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ เราจะหมุน หมุนใบพัดดูใช้ได้ไหม ลื่นดีแต่ผมรู้สึกว่า เกณฑ์ตัวนี้มันจะออกมาข้างนอก เดี๋ยวถอดอีกรอบนึง จะให้ดูว่ามัน ผิดปกติยังไงนะครับ นี่ ดูนะครับ ชุดแกนครับแกนทุ่นกลางเนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ข้างในอีกนะครับ ที่จริงแล้วมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยู่กลางมอเตอร์อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเข้าไปอย่างนี้นะครับ ผมเช็คก่อน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ ใส่ไปแล้วนะครับ ประกอบชุดมอเตอร์ไปแล้วครับอันนี้ผมจะมาต่อฟิวให้ดูโอ้ยต่อไอ้ แคปนะครับ คาปา เนี่ยหมุนแกนดูนะครับ หมุนใบพัดดู ให้ลื่นนะครับ ลื่นงี้ใช้ได้ เนี่ยลื่นใช้ได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาเสียบปลั๊กให้ท่านดูนะครับ อ่า เสียบไปแล้วกดเกียร์หนึ่ง โอเค หมุนแล้วนะครับ เกียร์สอง เกียร์สาม นี่นะครับ สาเหตุที่พัดลมตัวนี้ไม่หมุน ฟิวส์พัดลมขาดนั่นเองนะครับ อ่า เรากดเกียร์หนึ่งมาอีกทีหนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม โอเค ย้ำอีกทีนะครับ เพื่อนๆ ถ้าจะไปจับตัวมอเตอร์พัดลมให้ถอดปลั๊กนะครับ อย่าไปเสียบไว้เด็ดขาดนะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะมาประกอบคืน ประกอบคืน ใส่ตัวนี้ยัดเข้าไปข้างล่าง เดี๋ยวนะครับ ใส่ทุกอย่างให้เข้าที่เหมือนเดิม โอเค กระปุกทรายนะครับ นี่ อยู่อย่างนี้ ผมใส่ตัวนี้ผิดหรือเปล่า ใส่ฝาครอบหลังผิดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กลับข้าง นี่นะครับ ฝาตัวเนี้ย ตัวนี้ผมใส่ผิด ต้องหมุนมาอย่างนี้ ถ้าใส่ผิดมันก็จะใส่ไม่เข้าเองนะครับ ใส่กระปุกทรายเข้าไปครับ อ่า ฝั่งนี้ถูกละ น็อตจะมีสามตัวนะครับรุ่นนี้ หนึ่งตัวตรงนี้ หนึ่งตัว ข้างบนฝั่งนี้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้ต้องหมุนหาจังหวะมันให้มันพอดีนะครับ ถึงจะใส่ได้ โอเค มาดูตรงนี้ ก็จะหมุนไปให้ให้แน่นนะครับ นะครับ หมุนให้แน่น เทปพันสายไฟพันให้เรียบร้อย ถ้าท่านไหนมีเทปละลายก็จะดีนะครับ เราซ่อมแบบบ้านๆอย่างนี้ก็พอแล้ว โอเค
เดินขึ้นหน่อย เอาขาตั้งกล้องป้านะ
อืม
มาใส่ได้ไม่ต้องถือ
ใส่ฝาหลังเข้าไป
มี อยู่ในนั้นน่ะ
รุ่นนี้จะมีเกลียวนะครับ ตัวกดสาย
ទៅនោះ
เนี่ยนะ
អ
จานนึงก็
មកហើយលើទៅហើយ
เต็มว่า
ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อฮาตารินะครับ ทุกรุ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเสียบไปแล้วไม่มีเสียงอืดอาดอะไรเลยนะครับ ฟิวขาดแน่นอน ถ้าสวิตช์ไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าเช็คสวิตช์แล้วดีนะครับ เพราะว่าไฟจะส่งมาผ่านสวิตช์ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเลี้ยงที่มอเตอร์ เช็คสวิตช์แล้วดีนะครับ ฟิวขาดแน่นอนครับ ถ้าแกนไม่ฝืดนะครับ ถ้าแกนฝืดให้เพื่อนๆหยอดน้ำมันดูแกนด้วยนะครับ ให้แกนมันลื่นนะครับ
อืม
โอเคเปิดดูอีกทีนึง
រួចហើយ។
แซม เออ เย็นเนียนตามมาเปิ้ล
เกียร์สอง
เออกีกียากินคุยเองบอกได้กูตุ้ยแม่ตักไปเหรอ
เกียร์สาม โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์สงสัยอะไร
บ้านมาเมื่อ
คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวพยายามไล่ตอบให้นะครับขอบคุณครับ